7 ลักษณะที่บ่งบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ข่มสามี อยู่ด้วยเหมือนตกนรก สามีอยากจะบอกเลิกวันละเป็นร้อยรอบ มีลักษณะดังนี้ 1. ชอบขู่หรือใช้คำพูดในเชิงกดดัน พวกเธอมักจะใช้คำพูดที่ทำให้สามีรู้สึกกลัว เช่น ขู่ว่าจะเลิก ขู่จะฟ้อง หรือขู่จะทำลายชีวิตหากไม่ให้ในสิ่งที่เธอต้องการ การที่เธอทำแบบนี้ทำให้ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และสามีรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ 2. ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา พวกเธอมักจะใช้อารมณ์โกรธหรือแสดงความไม่พึงพอใจ เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เธออาจจะใช้เสียงดังหรือใช้คำพูดแรงๆจนทำให้สามีรู้สึกกลัว อีกทั้งยังไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นหรือว่าข้อโต้แย้งของสามีเลยทำให้สามีหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุย นิ่ง เงียบ และไม่อยากจะสื่อสารอะไรกับเธอ ซึ่งแบบนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว 3. ชอบวิจารณ์ตำหนิ หรือทำให้สามีเสียหน้าในที่สาธารณะ เธอมักจะพูดถึงข้อเสียของสามีอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสักเท่าไหร่ก็ตาม และบางครั้งเธอจะนำข้อเสียของสามีไปพูดต่อหน้าคนอื่น ไม่ว่าสามีจะพยายามทำอะไรเพื่อเธอ เธอก็จะมองว่าทุกอย่างมันผิดไปหมด และไม่เคยให้คำชมเชยใด ๆ เลย ซึ่งการกระทำแบบนี้จะทำให้สามีรู้สึกว่าตัวเองนะด้อยค่า รู้สึกเสียหน้า ไม่มั่นใจ แล้วก็ทำให้บรรยากาศในครอบครัวเต็มไปด้วยความกดดัน 4. ชอบเปรียบเทียบสามีตัวเองกับคนอื่น พวกเธอมักจะชอบเปรียบเทียบสามีตัวเองกับคนที่เขาดีกว่า และมักจะใช้คำพูดที่ว่าสามีคนอื่นรวยกว่า เก่งกว่า หรือสามีคนอื่นมีฐานะสังคมที่สูงกว่า ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้จะทำให้สามีรู้สึกด้อยค่า และหมดกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะเขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำดีสักแค่ไหนก็ไม่ดีพอในสายตาของพวกเธอเลย 5. พูดจาดูถูกหรือว่าหยามน้ำใจ พวกเธอมักจะใช้คำพูดในเชิงลบ เช่น ดูถูกสติปัญญาของสามี ตำหนิเรื่องรูปลักษณ์หรือว่าความสามารถของเขา โดยไม่สนใจว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นจะกระทบต่อความรู้สึกหรือว่าศักดิ์ศรีของเขามากแค่ไหน ซึ่งการกระทำแบบนี้จะทำให้สามีรู้สึกผิดหวังและหมดความเคารพในตัวพวกเธอ ซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกแยกในความสัมพันธ์ 6. เห็นแก่ตัวและขาดการเสียสละ พวกเธอมักจะคิดถึงแต่ความต้องการของตัวเอง โดยไม่สนใจความต้องการของสามีเลย เหมือนกับว่าเธอใช้ชีวิตคู่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้จะทำให้สามีรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความยุติธรรมเอาซะเลย เพราะเขาต้องเป็นฝ่ายที่ทำให้เธอพอใจอยู่ฝ่ายเดียว จนทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตคู่ และ 7 ชอบควบคุมทุกอย่าง เธอจะพยายามควบคุมทุกๆอย่างในชีวิตคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหน เช่น การกิน การใช้จ่าย ไปจนถึงการตัดสินใจใหญ่ๆ พวกเธอจะใช้อำนาจควบคุมทุกอย่าง โดยไม่สนใจความคิดเห็นและความรู้สึกของสามีเลย ทำให้สามีรู้สึกว่าตัวเองถูกริดรอนอิสรภาพ และไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นในชีวิตของตัวเองเลย ผู้หญิงที่มีลักษณะที่กล่าวมานี้ทำให้ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความกดดันและไม่มีความสุข ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นแบบนี้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องเกิดจากความรัก การให้เกียรติ ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การควบคุมหรือว่ากดดันจนอีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจ แล้วทุกท่านล่ะคะ เห็นด้วยกับ 7 ข้อที่กล่าวมาหรือไม่ หรือใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์โปรดแชร์ออกไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่คนดี มิตรดีสหายดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ